สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำปืนใหญ่ให้ดูครับ ก่อนแรกเราที่เราจะต้องใช้คือระเบิดนะครับ ที เอ็น ที เอาบล็อกทองก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ระเบิด แล้วก็ชนวนครับ Redstone Repeater ครับ เอ้ย Redstone เฉยๆแล้วก็ใช้ Redstone Repeater ครับ มาวางไว้ เสร็จปุ๊บใช้กระจกครับ บล็อกกระจก แล้วก็อะไรว่าน้ำครับ แล้วก็บล็อกเหมือนที่เหยียบครับ แต่เป็นไม่ใช่แป้นเหยียบครับ ครับ เราพร้อมที่จะทำนะครับ วันแรกเราก็วางบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวางมาเรื่อยๆครับ แล้วก็วางงี้ครับเสร็จปุ๊บก็วางน้ำให้น้ำมันไหลไปครับ ดูนะครับ ถ้าน้ำไปสิ้นสุดที่ช่องไหนแล้วก็วางให้ครบช่องนั้นนะครับ แล้วก็วางต่อขึ้นมาหนึ่งบล็อกครับ แล้วก็ใส่แป้นครับ แล้วก็วางระเบิดไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็วาง redstone repeater ครับ แล้วก็กดให้ครบสามทุกอันเลยนะครับ แล้วก็วาง redstone นะครับ บล็อกสุดท้ายไม่ต้องวางครับ เสร็จปุ๊บ อ๋อ ลืมสวิตช์ครับ อืม บล็อกกระจกไม่ต้องใช้ครับ ผมลืมไป วาง ที เอ็น ที ไว้อย่างนี้ครับ เหลือไปบล็อกหนึ่งครับ แล้วก็วางสวิตช์นะครับ แล้วก็กดได้ครับ ปืนใหญ่ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมครับ